สวัสดีครับ เราอยู่กับทีเด็ดบอลเซียน แหล่งรวมทีเด็ดฟรี ฝากกดไลค์ กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับทีเด็ดดีๆ แบบนี้ทุกวันครับ วันนี้เรามี 5 คู่ 2 ลีกครับ คู่แรกนอตติงแฮมฟอเรสต์พบกับอาร์เซนอล คืนนี้เวลา 2:30 ฟอเรสต์ฟอร์มหลังย่ำแย่ไม่น้อย ต่างจากอาร์เซนอลที่ขุมกำลังแนวรุกรับเฉียบขาดมากกว่าคาดเกมนี้ อาร์เซนอลกอดชัย คู่ที่ 2 ลูตันทาวน์พบกับไบรตัน คืนนี้เวลา 2:45 ลูตัน ทาวน์ฟอร์มการเล่นยังคงเป็นรองคู่แข่งอยู่ไม่น้อย ต่างจากไบรตันที่ไม่แพ้ใคร 6 เกมซ้อนเสมอ 3 คาดเกมนี้ ไบรตัน รับเต็ม คู่ที่ 3 คริสตัลพาเลซพบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด คืนนี้เวลา 3:00 คริสตัลพาเลซมีความมั่นใจที่ดีกว่าจากสถิติชนะรวด 3 เกมท้ายที่พบกัน ขุมกำลังแนวรุกเฉียบขาดกว่ามาก คาดเกมนี้ คริสตัลพาเลซเล่นชิล คู่ที่ 4 แอสตันวิลล่าพบกับนิวคาสเซิ่ล คืนนี้เวลา 3:15 แอสตันวิลล่าชนะ 10 เสมอ 1 จาก 11 เกมเหย้าท้ายสุดที่ผ่านมา ฟอร์มการเล่นเหนือกว่าคู่แข่งเมื่อได้ลงบูในบ้าน คาดเกมนี้ แอสตันวิลล่าน่าเชียร์ คู่ที่ 5 เลสเตอร์ซิตี้พบกับสวอนซิตี้ คืนนี้เวลา 2:45 เลสเตอร์ซิตี้ชนะ 6 เสมอ 1 จาก 7 เกมท้ายที่ผ่านมาในบ้าน บ่งบอกถึงขุมกำลังและความมั่นใจที่ดีของพวกเขา คาดเกมนี้เลสเตอร์ซิตี้ยิงเต็ม ถ้าคู่นี้ใครมั่นใจลุยเต็งได้เลย เรามาจัดสเต็ป3สัก2อันดูครับ อันแรกครับตัวนี้มั่นใจได้เลยครับ ส่วนตัวนี้เอาไว้สำรองครับ เห็นต่างหรือเห็นด้วยยังไง สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ยังไงสุดท้ายนี้ฝากช่องบอลเซียนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดซับให้กำลังใจกันด้วยนะครับ